ความมั่นคงเนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากในในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะไม่ว่าจะเป็นว้าแดงไม่ว่าจะเป็นกรณีเรือประมง
อืม
ของไทยที่ถูกยิงและตอนนี้สิ่งที่เก่งจะถามคือลูกเรือสี่คนที่เป็นคนไทยนะครับล่าสุดผมอัปเดตคุณผู้ชมแบบนี้นายกแกแถลงเมื่อสักสองวันก่อนว่าลูกเรือสี่คนเนี่ยยังไม่ได้กลับมาที่ไทยนะครับและจะกลับมาได้คงเป็นช่วงหลังปีใหม่นะผมเคยเชิญแขกหลายคนคุยประเด็นนี้นะเขาคิดว่าไม่เกินอาทิตย์หรอกจะได้กลับเรื่องนี้สะท้อนอะไรฮะ
อืม มันสะท้อนว่าเขาเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยคุณดูผมไว้ผมเนี่ยแข็งกว่าคุณ
อืม
นั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนั้น
คำตอบของเขาใช่ไหม
อืมเขาไม่สนนะ
อืม
จริงๆเรื่องแบบนี้มันแป๊บเดียวก็ต้องคืนกันได้แล้วไม่ใช่งานเอกสารสองสามวันก็เสร็จแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ใช่หรอกอันนี้คือจะให้ดูซะว่าใครใครแน่กว่าใคร
อา
ไม่มีอะไรมากแล้วคุณทำตัวแน่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าคุณทำตัวแน่เขาเขาก็จะเกรงใจถ้าคุณทำตัวหน่อมแนมเขาก็ไม่เกรงใจ
ผม
ไม่ไม่มีอะไรมาก
ผมแอบตกใจตอนที่นายกท่านแถลงว่าสี่คนเนี่ยยังติดในขั้นตอนเรื่องของเอกสารยังอยู่ในอำนาจของเขาแล้วผมฟังไปต่ออีกประโยคบอกว่าหลังปีใหม่อาจจะได้ออกโอ้โหสิ่งนี้
ก็ก็คุณก็คุณหน่อมแนมไงแต่นี้ต้องดูอีก
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราผิดหรือเราถูก
อืม
กรณีของเรื่องของเรือประมงเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Vessel Monitoring System วี เอ็ม เอส เนี่ยเรือทุกลำของไทยเนี่ยจะมีขึ้นดาวเทียมแล้วก็จะรู้หมดว่าเรือตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วแนวของแนวเขตแดนทางอาณาเขตทางทะเลเนี่ยมันมีอยู่ในแผนที่
ครับ
แบบเป็นดิจิตอลอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเรือเนี่ยวิ่งเข้าไปใกล้แนวนั้นเนี่ยประมาณห้าสิบไมล์ทะเลเนี่ยเขาจะมี เอส เอ็ม เอส ไปหรือไม่ก็แจ้งไปยังเจ้าของเรือให้เรียกเรือกลับ
อืม
ปัญหาก็คือคุณเรียกเรือกลับไหมอันที่หนึ่งนะ
อืม ครับ
อันที่สองคุณไปล้ำแนวเขาในบ่อยหรือเปล่า
อืม
คุณต้องดูย้อนหลังหกเดือน
ครับ
ถ้ารัฐบาลทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกนะเช็คดูเอ้ย
เออ
หกเดือนที่แล้วนี่คุณก็ล้ำไปนี่
ครับ
ลงโทษเจ้าของเรือเลยปรับมันเป็นล้าน
อืม
ปรับแรงๆเลยแล้วก็ตรวจสอบให้หมดเพื่อจะบอกทางพม่าว่าเฮ้ยผมผิดจริงนะ
อา
อ่ะผมผมลงโทษแล้ว
ครับ
คุณส่งมาได้แล้วไม่ต้องยุ่ง
แต่ถ้าไทยปรับจริงเนี่ยมันจะไม่เกิดแบบนี้นะสิถ้าสมมุติว่าล้ำจริง
อ้าวเขาเขาเอาเรือมาไล่แต่แสดงว่าเขาเขาถูกเราเนี่ยไปล้ำบ่อยๆ
ๆอา
ถ้าล้ำบ่อยๆก็แสดงคุณทุนผิด ไอ ยู ยู
ครับ
แล้วคนที่รับผิดชอบคือกรมประมง
อืม
ศูนย์อะไรเข้าเนี่ยนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยกรมประมงไม่พูดสักคำนะอยู่มาจะสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
อา
จริงๆคุณต้องแถลงว่าเรือเราล้ำหรือไม่ล้ำล้ำก็คือล้ำไม่ล้ำก็คือไม่ล้ำสมมุติว่าล้ำต้องต้องเล่นงานตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเขาถึงจะยอมปล่อยมา
คือผม ครับ อา
แล้วไม่ต้องยอมเขาไม่ต้องรอถึงตรงปีใหม่หรอก
ครับ
ก็เราเล่นปั๊บเนี่ยเขาก็ส่งมาแล้วเขาถือว่าคุณโอเคเข้าใจเขา
เออ คือคุณรับรู้แล้วว่าคุณน่ะผิดจริง
อ่าแต่นี่เขาดึงมาเพื่อเขาจะต่อรองคุณว่าคุณเนี่ยเอาไง
อา
อันนี้สมมุติว่า เราไม่ล้ำเราก็ประกาศเราไม่ล้ำ
อืม
ถ้าเป็นผมผมก็ผมก็เขียนไว้ใน Facebook ผมมาแหละ
ครับ
ถ้าเราไม่ล้ำปังแล้วคุณยิงเรานะมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตใช่ไหม
ครับ
เราบอกว่าต่อไปเรือของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเรือประมงหรือเรือรบของคุณเข้ามาเราจะไม่ยิงเตือน
อืม ยิงเลย
เราเราจะยิงจม
โอ้โฮ ครับ
ไม่เป็นไรจนกว่าคุณจะคุณจะขออภัยเรา
อืม
ถ้าคุณขออภัยเราเริ่มใหม่
อืม
แล้วก็ถ้าคุณยังฝ่าฝืนอีกทีผมจะปิดด่านสามเดือน
อือฮึ
คุณไม่ต้องรับอะไรจากเรา
ครับ
คุณไปหาที่อื่นไปมันต้องเล่นแบบนี้เป็นไง
เอาแต่ของเราก่อน ของเราเนี่ย ผมพยายามตรวจเช็กข้อมูลนะคุณผู้ชม ด้วยความเคารพจริง ๆ ผมยังไม่เห็นเนื้อหาและรายละเอียดว่า เราเนี่ยล้ำหรือไม่ล้ำนะ
จริงๆวินาทีเดียวก็รู้แล้ว
อา
แต่คุณไม่ไม่ขยับไงไม่ขยับคุณก็เหมือนกับเรื่องว้า
ครับ
ว้าล้ำไม่ล้ำให้นาทีเดียวก็รู้
อืม
แต่คุณก็ทำเป็นไม่มีอะไรอ่ะเหมือนว้าเนี่ยเหมือนมีเรามีบ้านมีมีเขตเขตเขตเรียบร้อยวันดีคืนดีเพื่อนบ้านมาอยู่สร้างกระต๊อบอยู่ข้างๆเรา
ครับ อืม
แล้วแล้วเราก็บอกเราคุยกันได้
อืม
กับกับเจ้าของกระต๊อบใช่ไหมเจ้าของกระต๊อบบอกนี่ผมก็คุยกับเจ้าของบ้านใหญ่ได้รู้เรื่องดีเดี๋ยวผมจะเปิดร้านร้านกาแฟ
อืม อืม
ขายของอยู่หน้าบ้านคุณ
อืม
คือมันเป็นอย่างนี้ไง
ครับ
เฮ้ยไม่ได้มันเขตผมคุณออกไป
เออ
แล้วก็จบ
มัน มันน่าจะง่ายแบบนั้น แต่ทำไมว่า สอง สอง เรื่องเนี้ย เรื่อง เรื่องว้ากับเรื่องประมงมันมีความคล้ายกันว่า ความชัดเจนบางอย่างเนี่ย สาธารณชนไม่ได้เห็นเลยนะครับ
ก็คุณหน้าที่รัฐบาลครับมันเลยขั้นของของอย่างของว้าแดงเนี่ยทหารเขาแจ้งเจอเขาบอกแล้วว่าล้ำแล้วไง
ครับ
รัฐบาลก็ต้องรับรู้ว่าล้ำแต่ไม่ใช่บอกว่าทหารมาบอกว่าล้ำครับล้ำครับเออเราคุยกันได้นะเราไม่มีปัญหามาสามสิบปี
อืม
อะไรของคุณเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันไม่เคยสร้างมาก่อนเพื่อไอ้สิ่งก่อสร้างถาวรไม่เคยมีเพิ่งมีเมื่อปีนี้
อืม
แล้วก็พูดด้วยว่าเป็นเขตของเขา
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าว้ากำลังขยายเขต
อืม
กำลังจะสู้กับเจ้ายอดศึกอยู่กำลังจะสร้างไอ้ว้าเหนือกับว้าใต้เนี่ยให้มันเป็นรัฐใหญ่ขึ้นมารัฐหนึ่ง
อืม
แล้วเขาขยายเขตมา
ครับ
พอขยายเขตมาเสร็จปั๊บเขาอยู่ตรงนี้เกินสักระยะหนึ่งปั๊บเขาบอกนี่เป็นของเขาแล้ว
เออ
แล้วคุณจะไปทำอะไรกับเขาได้
เออ
มันต้องรีบไล่แต่วินาทีนี้
เออ
เพราะเขายังไม่เป็นรัฐรีบไล่เขาไปก่อน
ครับ
ไม่ต้องแล้วก็เอาเขตถ้าคุณอยากให้มันดูดีหน่อยคุณก็ไปแจ้งจีนแล้วก็เอาแผนที่ให้จีนเขาดูให้จีนเขาช่วยให้ช่วยกำชับ
อืม อืม
ถ้าไม่หรือคุณไม่ทำอะไรคุณก็ฟาดเลย
อืม
ไม่นี่มีอะไรยากแล้วฟาดก็ฟาดเบามาหาก็ได้เดี๋ยวหาเดี๋ยวคนชอบว่าผมว่า
ครับ
ชักศึกเข้าบ้านโหดร้ายชอบบวกอยู่เรื่อย
อา อืม
คุณก็ยิงกระสุนควันก่อนดิ
อืม
ยิงบนหัวคุณนะทุกไอ้เก้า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 แคมป์อะยิงบนหัวคุณเก้าแห่งแล้วบอกว่าต่อไปยิงลงฐานนะคุณจะไปไหมไม่มีอะไรยากเลย
ครับ อืม อืม
คุณก็แจ้งนี่เป็นการทำแบบอารมณ์มารวยละ
ครับ
แต่เนื่องจากว่ามันไม่มีกระบวนการของการตกลงระหว่างประเทศไงดังนั้นคุณต้องใช้กำลัง
อืม สอง สอง เรื่องเนี้ย คือมันมีความคล้ายกันอย่างที่เก่งบอกนะครับพี่โหน่ง คือเราไม่เห็นความชัดเจน แล้วก็ออกไปแนวทางคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าดูหน่อมแน้มนะ ผมใช้คำนี้ตามเสโหน่งนะครับ เอ่อ มันจะแก้ได้ยังไง คือ
เอาความจริงมาไม่ต้องคิดอะไรมากเอาขึ้นบนโต๊ะ
ครับ
ให้ประชาชนก็เห็นว่ายังไงแล้วประชาชนจะบอกเองให้รัฐบาลทำอะไร
อืม
ถ้ารัฐบาลคิดไม่ออกให้ประชาชนเขาคิดให้
อืม
คุณคิดไม่ออกนะ
อืม
ให้ประชาชนก็คิดให้
อืม
มีประชาชนเขาให้ความเห็นคุณแล้วคุณไปรวบรวมความเห็นแล้วก็มาสรุป
อืม
ทำตามประชาชนบอกจบ
ครับ คืออันนี้อย่างน้อยอะ สอง เรื่องนะ ไม่แน่ใจว่าในอนาคตอะมัน มันจะมีแบบนี้อีกกี่เรื่อง
มันต้องไปไกลเรื่องเกาะกูดเนี่ย
ครับ
คุณขี่เข้ามาที่เกาะกูดเนี่ยมันขี่เข้ามาดินแดนเพราะเกาะกูดเป็นดินแดน ทางพื้นดินของไทย
ครับ
เหมือนกับคุณมีบ้านอยู่แล้วคุณก็ตีวงเรียบร้อยวันดีคืนดีเพื่อนบ้านบอกเนี่ยเขตบ้านเขาล้ำเข้ามาในบ้านคุณคุณจะยอมไหม คุณก็ไปบอกกัมพูชาบอกที่คุณขี่นะมันผิดนะ
อืม
ไม่ใช่บอกเขาขี่มาแล้วเขาอ้อมเกาะกูดไม่ใช่เขาขี่ตรงมาเกาะกูดนั้นผิดตั้งแต่แรก
ครับ
ให้ไปขีดเส้นใหม่แล้วเรายินดีจ่ายตังค์ให้คุณไปสำรวจมาใหม่ว่าจะออกมายังไงคือปกติถ้าดินแดนสองประเทศอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เอา
ครับ ครับ
เอาเขาขีดเส้นตรงกลางเส้นเดียวและพื้นที่ทับซ้อนไม่มีในโลกนี้สำหรับไทยกับกัมพูชาไม่มีเพราะมันหันหน้าชนกัน
ครับ
เมื่อชนกันมันก็ต้องเป็นเส้นเดียว
ครับ
มันไม่มีเป็นเส้นแบ่งอย่างนี้ไม่มี
อืม อะ ผมถามต่อครับ เป็นคำถามสุดท้ายในรายการแล้วว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ เป็นแบบ แบบที่ผ่านมาแบบเรื่องว้า แบบเรื่องเรือประมงที่ถูกยิง แล้วก็เป็นเหตุให้มีคนไทยเสียชีวิตด้วย แล้วก็ยังถูกจับยังไม่ได้กลับมา จะเกิดอะไรขึ้นเหรอ?
ก็เหมือนกับที่พม่าเขาทำนั่นแหละเขาก็บอกเขาก็ยึดตัวไว้ก่อนเขาบอกไม่สนใจจนกว่าคุณจะแก้ไข
ครับ ครับ
เป็นการสั่งสอน ทำไมคุณต้องให้เขาสั่งสอนนะคุณไม่ทำเอง ผมคุณมี ไอ ยู ยู มันมีอะไรต่างๆมีคือมีไอ้ดาวธงดาวเทียมคุณเล่นก่อนเลยคุณตรวจสอบเดี๋ยวนี้
ครับ
อย่างวันนี้ยังมีมีโอกาสนั้นเลยมาจัดสองอาทิตย์แล้วคุณยังมีเวลารีบประกาศแล้วเช็คดูว่าผิดหรือถูกเอาความจริงขึ้นมาแล้วประชาชนจะได้ไม่สับสนพอประชาชนไม่สับสนเขาก็จะแนะนำคุณได้คุณจะทำอะไรถ้าถ้ารัฐบาลคิดไม่เป็นให้ประชาชนคิด
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.